มีอยู่สองอย่างเลยที่เงียบไปอ่ะ
มีอะไรมั่ง
ไม่หลับก็ขี้
โอเค
มัสบิน
ใช้เวลาทั้งสอง
กิจวัตรประจำวันของลูกเหรอ
มีอยู่แค่นี้พระเจ้าค่ะ
โถชีวิตลูกกู
เจ้าเวลาที่ไหนไปเจ้าชู้ใช่ไหม
กับดูนี่ บางทีนะ
ทำไม
กูก็เห็นว่าเอ๊ะ ไม่ถึงงานสักทีแล้วนะ
เอ
แต่ก็เราก็โทรไง
อโทรไป
ก็ห่วงไงรถลาเป็นอะไรได้ปะ ไป ไม่รับใจเสียเลย
อุ้ยนึกว่าเป็นอะไรเข้าแล้ว แล้วกำลังขับรถนึกว่าเป็นอะไรเข้าแล้ว
โอ้แล้วหูหักอีกสายหนึ่ง
เป็นยังไง
ฮัลโหลฮัลโหลดูโจโฉอยู่ เนี่ย ดูคนเดินป่ากูก็ไม่รู้ว่าดูไปเพื่ออะไรกันแน่ ดูว่าชีวิตหนึ่งจะต้องไปอยู่ในป่าแล้วมั้ง
เขาดูโจโฉแล้วมึงดูอะไร เขาดูโจโฉมึงดูอะไร
ชินจัง
เขายังชั่ว
มันผ่อนคลายดีมึงเชื่อกู
รู้ป่ะทำไมถึงดูโจโฉ
ทำไมอ่ะ
ดำดง รู้ไหมว่าทำไมถึงดูโจโฉ
ทำไมอะไรจ๊ะ
ทรงผมมันเหมือนดำดงไง
โอ้โหทรงผมกูเป็นโจ
แล้ว รู้ไหมว่าทำไม ดำดงถึงดูชินจัง
ทำไมอ่ะ
คิ้วชินจังเหมือนพระองค์เลย
<laughs> เออเหมือนจริง
พระบิดามีสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
อ้าว
<laughs>
ไม่เรียกเรื่องนะ
เหมือนจริงเหมือนจริง
รีบเล่นเถอะ
อยู่ดีๆจะเข้าเรื่องก็เข้าซะงั้น
รีบเล่นเถอะบัตร20เขาให้ดูยันได้แค่เที่ยงคืนเนี่ยต้องกลับบ้าน
จริงเหรอ
กลับตัว
อันนี้ เหมือนตอนที่เขาบอกว่าตอนเย็นใช่ไหมตั้งแต่กี่โมงถึง1-2
จริงปะนะ
ทุ่มนะบ้านลมให้เด็กๆเล่นฟรีได้
ใช่
แล้วก็ขอแสดงความยินดีครับตั้งแต่ลิเกเลิกจนถึงเช้าเก้าอี้เรานั่งฟรีทุกตัวนะครับผมใครอยากนั่งเชิญนั่งเลยครับ
จริงปะเนี่ย
จริง
มึงพูดไปทั่วทิศทั่วแดนแต่เขาก็เอาเรื่องมึงหรอก
อ้าวกูพูดเรื่องจริง
คนขายแบบไม่ตอนนี้ที่จะนั่งก็นั่งได้เลยคนขายหลับแล้ว คนขายบัตรนั่นน่ะอย่าไปเล่นเสียงดังนะเขาตื่นมาเก็บค่าเก้าอี้
เป็นอย่างไรบ้างลูกมัสวินมีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขจะลืมอะไรไปบางอย่าง เหมือนมีบุคคลเราพ่ออยู่ข้างหลังเลย
มีสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวผู้หนึ่งน่าสงสารเดินทางตามหาคนรัก
ไอ้ตอนมึงไงเห็นไหมเขาเรียกมึงอันไหนโง่
หญิงผู้นั้นชื่อดำดง ดำดงลูกพิจารณาทีสิ ว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวิน
ได้เลยพระเสด็จพ่อ
คนรักที่ลูกตามหาหรือเปล่า
โอ๊ย ไอ้ฝัน เพลงไอ้ฝันเพลงไอ้ฝันนะพระเสด็จพ่อเดี๋ยวร้องให้ฟัง พี่พบเนื้อนวลมานั่งระดวนใส่ใบแพร แล้วต่างรักกันเหมือนแฟนอ้าวมาเรือด่วนเล่นถึงเมืองอยุธยา เรือด่วนวิ่งไปเหมือนหัวใจพี่ ปวดขา พี่นั้นลงคอยท่าที่บ้านแพนทุกวัน เหมือนหัวใจพี่ปวดขา
ดำดงเจ้ามาตามหาข้าทำไม
ก็ต้องตามหา มึงใครเลยอะ
เปล่าไม่มีอะไร
นานเอ้ย
ขอโทษ
มึงอย่ามาแตะต้องของของกูเลยนะกูจะไป
หนูลูก น้ำหนูหมดแล้ว
พระเสด็จพ่อครับเจ้า ไอ้สันดานสันดาน
ไม่ใช่กู
ใคร
กูจะไปรู้ไหมเล่า มึงมีกล้องวงจรไหม
เอาผิดมันไม่ได้เลยนะ เพราะอะไร นายแม่งดูดหมดเลยไฟมึงเอาไปเก็บไว้ตรงไหนเอง ขอให้แม่งจุกตายกินน้ำกู
น้ำมึงอะไร
วันนี้วันพระใหญ่มึงเงียบเงียบ
น้ำแม่ค้าเขา
ใครเอาน้ำกูไปกินแม่งขอให้แม่งจุกลิ้นปี่ตายแม่ง แค่กูมาคัดลงชีวิตจะพ่อเสด็จพ่อหนูจะพูดอะไรให้ฟังนะ
ว่าไงลูก
ชีวิตหนูเนี่ยเกิดมาหนูไม่เคยที่จะหยิบของของใครสักนิดแม้แต่น้ำแก้วนึงอะพระเสด็จพ่อถามอะ มันยุติธรรมกับหนูสมัยกัน
โลกนี้มันต้องมีความยุติธรรมบ้าง
ชีวิตหนูเกิดมา เท่าที่หนูเนี่ย จำความได้พ่อแม่ ลูกเอ้ย อย่าให้ลูกหยิบเล็กหยิบน้อยเงินสักบาทหนึ่งเก็บได้แล้วคืนเข้าไป อย่ามา น้ำเนื้อเนี่ยไม่มี
ก็แค่น้ำแก้วเดียวไม่เห็นจะต้องแย่งกันเลย
พาเสด็จพ่อ
ว่าอย่างไงลูก
แต่พ่อของหนูแม่ของหนูสอนไว้
ว่า
เงินล่วงบาทหนึ่งบาท เอาคืนเข้าไปลูกเอาคืนเข้าไป หรือไม่ก็ทำบุญไปซะ อย่าถึงขนาดกับว่า ไปหยิบของใคร หนูไม่เคยหนูพูดแค่นี้ ถ้าหนูทำสักอย่างนะ ถ้าหนูทำสักอย่างหนึ่งอะพระเสด็จพ่อ
ถูกต้องถ้าหนูจะทำ
หนูอะ จะ ทำบุญเลย ถ้าหนูจะ
หนูอยากทำบุญเหรอ
ไปบอกเลย
หนูอยากทำเท่าไหร่
โอ้ย อนุโมทนาบุญ1,000
ฮะ
ค่ะ ทำบุญ
ดำดง
1,000อะพ่อ
หนูใจโตขนาดนั้นเลยเหรอ
บุญเราสะสมไว้ไม่บูด
หนูจะทำ1,000ถ้าอย่างนั้นพ่อขอติดสอยให้ตามไปสัก100ก็แล้วกัน
1,000 อนุโมทนาบุญกัน ชีวิตไม่เคย เรา
พระบิดาไอเติ้ลไอเติ้ล
เอาของเขาเดี๋ยวคนอื่นเอา
เติ้ล เอาอีกแล้ว
อะไร
เอาอีกแล้วเนี่ย ชอบขโมยรางวัลฉันไปอีกแล้ว
กลายเป็นคนกูไม่ดีเลยทีนี้
ไอ้เติ้ล วิสนาเนย
รางวัลเขาให้มาด้วยความเต็มใจด้วยความชื่นใจแกขโมยฉันไปทำไมเนี่ยคุณเติ้ล
ฉันแล้วฉันเอาแล้ว
ฉันเนี่ย
นี่มึงขโมยตังเขาไอ้เติ้ลมึงเอาตังพี่ตั้มที่ให้พี่โจ้ มึงเอามาไอ้เติ้ลมึงเอามาทำเพื่อนั่นมันของพี่ตั้ม
สาธุกูไม่ได้ไปใครใส่ความกูขอให้ลิ้นจุกปากตาย
เอาคืนมาเห็นไหมเนี่ย
โอ้สาบานสาบทตนแล้วหายสาธุ
ดำดง
เขาบอก
ทำบุญ1,000
ทำบุญ1,000สาธุ
โอ้ยหายไปอีกตั้ง3 ใบเนี่ย
เอามันตกเรียตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
<laughs>
เสด็จแม่เห็นหรือไม่ ไม่มีไม่มี
เจ้ามาตามหาข้าทำไมอ่ะ
ฮะ
เจ้ามาตามหาข้าทำไม
ดำดงดำดงดำดง โอ้โห
ลูกขอบคุณนะจ๊ะ หนูวางไว้หมาไม่กิน คนวางไว้ หมากิน ตัวหนูสาบเชียงไปแล้วคุณเจ้ไม่ต้องห่วง ตัวหนู งา
ดึกเลยดึกแล้วเขาเรื่องอะ
ดำดงเจ้ามาตามหาข้าทำไม
แมว กูยังไม่เลิกวันนี้ใกล้บ้านกู
เล่นเลย
มาหาพ่อแฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า
คนนี้นะจึง พ่อเด็ดพ่อพ่อเด็ดพ่อตรงนี้พ่อเด็ดพ่อต้องนั่งเฉยๆละต้องหนูคุยเอง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อขอโทษพ่อขอโทษ ใครจะเป็นแฟนใครใครจะตามหาคนของใครตามหาตังของพ่อก่อน
หายไปเท่าไหร่
ตังหาย 3,000 อ่ะ
เนี่ยเป็นปัญหาไหม
อยู่ที่ไหนอ่ะไปหล่นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เป็นปัญหาไหม
แล้วพักนี้ชอบทำของหายด้วยกู
เป็นปัญหาไหมถ้าไม่งั้นหนูจะแสดงสปิริตเอง
หายไปไหนวะ เนี่ยถ้าใครหาเจอจะให้สัก 3,000 เนี่ย จริงๆ
อะไรนะ
จะแสดงสปิริตเอง
ยังไง
เธอเมียไหม 3,000 เอาให้เขาไปจบ
นี่มันตังเขา
เออ
นูนตังเขา
เชื่อเขาทุกอย่างมันทำได้บุญเว้ย
นูนนี่มันตังเขา
นัว
นูนตังเขาไปทำไม
วันนี้จำไว้เลย13 เมษายน 68เราทำบุญร่วมกัน 3,000 บาท
เดี๋ยว นุ่นมาตังหนูนะ
พ่อเสด็จพ่อ
ว่าอย่างไงลูก
หายเท่าไหร่ หายเท่าไหร่
หายไป 3,000 บาทเลยลูก
ไม่ร้องไม่ร้อง
พ่อชอบหลงชอบลืมด้วยลูกช่วงเนี้ย
ฉันร่วมด้วย100อ่ะ
ใครร่วมไหมใครร่วมมา
ฉันร่วมด้วย 100
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไหนลูกตังค์พ่อหายเลยเห็นไหมเนี่ยมันโบไปหมดเลยไม่
วันนี้ หนูดำดงกับมัสวิน ให้เสด็จพ่อ แทนเงิน 3,000 ที่หายไป
จริงเหรอลูก
ให้ดอกไปด้วย 100
อ่ะ
รออันร้อยหนึ่ง
โห
100
หนูใส่ให้พ่อหน่อยได้ไหม
ได้
โอ้มันช้าเอาไปเลยเนี่ย เอาไป 3,100เลย
อ่ะ อ่ะ
ให้เขาไป
ให้จริงเหรอ
ให้จริง
โอ้โห มา ขอบคุณนะจ๊ะ
ตังแบงค์พันกูหายใบหนึ่ง
แบงค์ร้อย แหม่แบงค์พันเชียร์
แม่ครับเดี๋ยวใครให้รางวัลผมไว้ฉากหน้านะครับ
อ้าว ทำไมหนูรู้มากอย่างนั้นล่ะลูก